สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ที่ 5 ธันวาคม นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมข้างหลังผมนะ มีชื่อว่า Overflood นะ Overflood นะหรือ Overflood นะครับ All Trash นะครับ Overflood All Trash นะครับเป็นรถ ซุปเปอร์คาร์นะครับรถถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่าซูเปอร์คาร์นะภาษาบ้านๆอย่างพวกเราก็เรียกว่าซุปเปอร์คาร์เลยนะครับคันนี้ไม่ใช่รถแรนะมีขายอยู่ในเว็บในราคาถึง 1,955,000 เหรียญเลยนะครับ ผมจำได้ไงเนี่ยท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับเป็นรถของขวัญแจกฟรี ใน LS Car Meet นะครับกติกาที่จะได้รถฟรีคันนี้ กด M LS Car Meet Pi Ride Challenge Press Top 1 for 3 day in a row นะครับก็คือ ไปแข่งนะครับแข่งรถนะที่แข่งได้ก็จะมี Street Race นะแล้วก็มี Drag นะผมก็ไม่แน่ใจว่า drift แข่งได้ด้วยหรือเปล่า นะครับนะก็ไปแข่งนะก็ชนะนะแข่งให้ชนะนะครับ3วันติดนะครับ3วันติดก็รับรถคันนี้ไปฟรีๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมก็ไปแข่งมาแล้วกับเพื่อนๆในดิสนะครับตอนหัวค่ำนะก็ไปเล่นกัน4คนนะครับนะก็เข้าคนละรอบนะ3วันก็รับไปเลยฟรีๆนะซุปเปอร์คาร์นะครับซุปเปอร์คาร์1,900,000เลยทีเดียวนะออทรัสนะครับอ่ะไปดูรถที่น่าสนใจกันต่อเลย นี่นะครับ คันนี้นี่โดนจริงๆนะคันนี้นะ คันนี้นะครับเป็นรถ ซุปเปอร์คาร์เหมือนกันนะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์เหมือนกันเนาะ นี่นะครับมีชื่อว่า แลมพาดาติ ไทกอนนะครับหรือแลมพาดาติไทกอนนะครับหรือติกอนนั่นเองนะครับคันนี้นะครับเป็นรถซูเปอร์คาร์ที่แบบ ประมาณเหมือนของจริงก็ประมาณมาซาราติอะไรประมาณนี้นะ แบบทรงสวยนะครับทรงสวยแล้วก็นั่งเหมือนนอนนะรถซูเปอร์คาร์ที่นั่งเหมือนนอนนะครับหน้าไม่ได้แบนปกตินะแบนแบบโค้งๆมนๆนะครับคันนี้เป็นรถ rare เอาออกจากเว็บไปแล้วนะครับไม่มีขายในเว็บนะใครที่สนใจรถซูเปอร์คาร์คันนี้นะน่าจะสวย สุดนะสัปดาห์นี้นะผมก็แนะนำเลยนะครับแนะนำเลยใครที่ยังไม่มีนะเป็นรถ rare นะครับมาซื้อกันเลยนะซื้อให้ทันนะไม่แน่วันอังคารอาจจะเอาออกไปแล้วนะครับนะราคาอยู่ที่ 1,617,000 เหรียญ นะครับท่านผู้ชมนะก็ราคาซุปเปอร์คาร์สวยๆก็ประมาณนี้แหละนะราคาก็ คุ้มสมเหตุสมผลนะถ้าใครอยากได้สวยๆซุปเปอร์คาร์เร็วๆหน่อยนะก็มาจัดไปได้เลยนะราคาก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถูกใจจิ๊กโก๋จริงๆเลยนะนี่ผมสายนี้นะครับ ถูกใจนะแต่ว่าผมมีแล้วนะผมมีหมดแล้วนะครับที่ LS นะ คันนี้นะครับวอลโว่ รุ่นคุณตานะครับรถคันนี้แบบสุด custom สุด custom เลยนะคันนี้แต่งได้เยอะมากเลยนะครับนะคันนี้ก็แบบ แนว custom แหละนะก็แต่งสวยๆขับเท่ๆนะเอาไปทำภารกิจก็ กันกระสุนไม่ได้นะโดนยิงตายนะครับก็แต่ก็เล่นสนุกๆได้นะผมเคยไปเอาใส่ยางโลกิฟนะ ดิฟทิ้งหมุนอย่างเดียวนะครับนะคันนี้มีชื่อว่า วานค่าฟา กรัว ฟากรัวนะ วานค่าฟากรัวนะก็เหมือนแบบตับห่านอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็เป็นวอลโว่รุ่นคุณตานะครับราคาอยู่ที่ 335,000 เหรียญนะครับคันนี้ผมแนะนำนะสำหรับสายเรโทรคลาสสิกนะครับเป็นรถแนวสปอร์ตคลาสสิกนะครับสายเรโทรสายคลาสสิก เก็บสวยงามสายชิลขับเล่นนะครับมาสะสมนะคันนี้เป็นรถแรออกจากเว็บไปแล้วนะครับใครสนใจแนวนี้ก็มาจัดไปได้เลยนะครับ ต่อมาคันนี้นะครับคันนี้ มากันมาเลยนะแนวมากันมาเลยนะครับนะก็ muscle แน่นอนนะครับ muscle car นะหรือ muscle นะ muscle car นะครับคันนี้มีชื่อว่า วาปิดเปโยกาเซอร์นะครับ หรือวาปิดเปโยกาเซอร์นั่นเองนะครับคันนี้เป็นฟอร์ดนะเป็นแนวฟอร์ดนะครับเป็นรถอเมริกัน muscle นะครับ muscle car นะครับคันนี้ เป็นรถแนวแนวนะแบบวิ่งออกตัวยกหน้านะครับออกตัวยกหน้าก็เหมือนเดิมสายเรโทรคลาสสิกสะสมรถอเมริกันคลาสสิกแบบพวก แบบเท่ๆ สวยๆ ขับเล่น ชิวๆ ขับทำภารกิจได้นะครับท่านผู้ชมแต่ก็โดนยิงตายเหมือนกันนะครับนะ คันนี้ ราคาอยู่ที่ 563,500 เหรียญนะครับ นี่นะว่าปิดเปโยกาเซอร์นะ 500,000 กว่า ผมแนะนำเลยนะสำหรับสายนี้ใครยังไม่มีนะเป็นรถแรออกจากเว็บไปแล้วนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะถอดหลังคาได้นะเป็นแบบถอดหลังคาหรือว่ามีแบบถอดหลังคาอีกรุ่นก็ไม่รู้ผมเคยมี2คันเลยนะแล้วก็งงว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะไปดูในเว็บก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเอาออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ สัปดาห์นี้นะครับนี่ ที่ LS รถเนื้อของเรานั่นเองนะครับรถที่น่าสนใจนะครับซุปเปอร์คาร์ใครยังไม่มีแนวนี้ก็มาจัดได้เลยนะครับนะรถแรนะครับออกจากเว็บไปแล้วทั้ง3คันเลยแล้วก็สายจิโก้2คันนี้สปอร์ตคลาสสิกรุ่นคุณตาวอนโวนะครับ แต่ง custom ได้เยอะนะครับแล้วก็ รถ muscle car นะโกอเมริกันนะครับยกหน้าได้นะครับประมาณนี้นะราคาก็สมเหตุสมผลทั้ง3คันเลยใครยังไม่มีแนะนำมาเก็บนะครับรถแล้วจากเว็บไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่โชว์รูมพี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ตกันก่อนเลยนะครับนี่นะ คันเดียวกันนะ คันเดียวกันกับที่มาโชว์ใน LS คันนู้นนะครับนี่แต่งแล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่ สวยงามนะครับท่ออยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมท่ออยู่ตรงนี้เลยนะควันออกตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับไทก้อนนะครับอ่ะไปกันเลย นี่สวยงามนะครับ ผมก็มาป้ายยาเลยนะครับอ่ะออกสิออก ขับออกไปสิ นั่งเล่นทำอะไรเอ๊ะกี่โมงวะ นี่นะ เดี๋ยวหาผมจำทางไม่ได้นะครับ ติดไฟแดงนิดหนึ่งนะ นี่นะตึก SCG นะครับ ขับดีมากเลยนะแบบผิวมากเลยนะครับ ประมาณเหมือน RX-7 เลยนะเหมือนยังไงอุ้ย ใครมาล้มตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มีมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่นะครับ Premium Deluxe Motorsport นี่นะครับนี่สวยงามนะก็มาดูต่อที่นี่นะครับนะไทกอนนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ ประมาณว่า ทำหน้าปกนะไปทำหน้าปกท่านผู้ชมนะ นี่ แหมตัวนั้นก็มาบังจัง อ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ ผมตกใจทุกทีเลยนะครับมามุมนี้โอ้โห นี่นะครับประมาณ รถหรู โรสลอยนะครับโรสลอยนะครับนี่รถหรูโรสลอยนะก็มีรอยมีอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะมีรอยมีอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะอันนี้ก็เป็นลายแบบ เขาเรียกว่า เหมือนจะเป็นลายเฉพาะกิจนะ เขาเรียก Edition นะครับนะมีชื่อว่า Inus Stafford นะครับ Inus Stafford นะใครจะอ่าน Inus Inus ผมอ่าน Inus นะครับนะ Inus Stafford นะครับหรือ Stafford นั่นเองนะ คันนี้เป็นรถแนวโรลส์รอยนะครับเป็นโรลส์รอยนะ ก็ เป็นแนวแบบหนังมาเฟียอะไรอย่างนี้นะหรือรถท่านเจ้าคุณอะไรอย่างนี้นะครับราคาประมาณอยู่ที่ 890,400 เหรียญนะครับนะก็ประมาณ 800,000 กว่าเกือบ 900,000 นะครับท่านผู้ชมนะใครยังไม่มีนะแล้วเก็บแนวนี้ประมาณพวกโรลส์รอยเบลลี่อะไรประมาณนี้นะครับใครยังไม่มีก็มาเก็บไปนะครับเป็นรถแรเอาออกจากเว็บไปแล้วนะครับคันนี้ผมก็มีแล้วนะก็สวยงามนะคันนี้นะไปทำสีที่สวยนะแจ่มเลยอันนี้ก็เป็นลายแบบ Edition นะครับท่านผู้ชม ดูลายแล้วก็ ตากะล็อกนะท่านผู้ชมนะอ่ะ นี่นะครับมาอีกแล้วอ้าว ซุปเปอร์คาร์ ท่านผู้ชม ซุปเปอร์คาร์ปรี๊ดเลยคันนี้นะก็เป็นแนวซุปเปอร์คาร์แนวเรอมังนะครับแนวเรอมังนะเป็นแนวพวกรถแข่งนะครับ นี่นะ คันนี้มีชื่อว่า ต้องดูต่ำๆเลยนะ โปเจนไทรัสนะครับหรือโปเกนไทรัสนะครับนี่คันนี้เลยนะครับ คันนี้ผมมีแล้วผมมาซื้อนี่แหละนะท่านผู้ชมคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,819,200 เหรียญนะครับนะโปรเจนไทรัสนะครับนะคันนี้บอกเลย ท่านผู้ชมขายสาย super rare แล้วยังไม่มี จ้องจะซื้ออยู่มาเก็บเลยนะครับก็ super rare นะก็นานๆมา หลายที่อยู่นะครับนะคันนี้เป็นแบบ รถแรงสายเก็บสวยงาม สายแบบ rare จัดๆนะครับ ใครที่แบบซุปเปอร์คาร์จัดๆนี่มาเก็บแบบนี้นะครับนะราคาก็ตามตัวมันเลยนะครับนะคันนี้ก็เจ๋งอยู่นะครับนะถ้าใครเก็บคันนี้ไปคันหนึ่งมันจะเรียกพวกมาอีกนะครับนะผมเคยเก็บคันนี้ไปคันหนึ่งก็เรียกพวกมาเยอะเลยนะครับอ่ะ คันต่อมาท่านผู้ชมจิกโกมาอีกแล้วนะครับ จิกโกนะครับคันนี้ ผมนี่เห็นลายแล้วผมชอบมากๆเลยนะลายมันแบบพวกฮิปปี้นะครับประมาณฮิปปี้หรือพวกเขาเรียกอะไรสกานะสกาเรเก้นะตาการ็อกอะไรก็ว่ากันไปนะครับคันนี้มีชื่อว่า วีนี่ ดีนาสตรีนะครับหรือวินี่ดีนาสตรีนั่นเองนะครับหรือวินี่ไดนาสตรีนะครับคันนี้มีลายแท็กซี่ด้วยนะผมมีแล้วนะครับคันนี้สวยงามนะเป็นรถแนวคลาสสิกสปอร์ตคลาสสิกนะครับนี่ เจ๋งเลยนะครับเป็นรถแรออกจากเว็บไปแล้วนะครับใครสนใจก็มาซื้อได้ที่สัปดาห์นี้นะต้องรีบมาซื้อนะเผลอๆออกวันอังคารนะครับราคาอยู่ที่ 340,650 เหรียญนะครับใครสายเรโทรสายคลาสสิกสายเก่ายังไม่มีนะผมแนะนำมาเก็บคันนี้เลยอ้วนๆนะครับเป็นแนวแบบ รถสปอร์ตคลาสสิกแบบแนว compact เลยนะคันนี้นะ นี่นะครับสวยงามเลยนะ แล้วก็คันนี้นี่นะครับคันนี้นะ Honda นะครับ Honda นะเป็นแบบประมาณมองไกลๆหลีตามองเหมือนมองไกลเหมือนพวก Honda PCX อะไรประมาณนี้นะบ้านเรานะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับคุณลุงโลดนะครับ อ่ะลืมไปอัดคลิปอยู่นะ <laughs> อ่ะคันนี้มีชื่อว่า Dinka Trash นะครับหรือ Dinka Trash นั่นเองนะครับคันนี้ก็สายซิ่งมอเตอร์ไซค์นะ ผมแนะนำมอเตอร์ไซค์นิดนึงนะครับใครที่อยากเก็บสะสมรถในตอนแรกๆนะครับแนะนำให้เก็บมอเตอร์ไซค์นะเพราะราคามันจะถูกนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มีรุ่นให้เก็บมากมายก่ายกองมากเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 75,000 เหรียญเองนะครับนะคันนี้ก็เอาออกจากเว็บไปแล้วนะครับเมื่อก่อนมีขายในเว็บเนาะ เป็นรถแรนะครับนะใครสนใจก็มาจับจองได้เลยนะครับใครยังไม่มีนะสายมอเตอร์ไซค์นะครับสายสปอร์ตซูเปอร์คาร์เอ้ยไม่ใช่สายบิ๊กไบค์นะครับก็มาเก็บได้เลยนะครับ ต่อมาคันนี้ ก็เป็นพระเอกก่อนจบนะครับพระเอกก่อนจบนะคันนี้ก็เป็นแนวรถคุณลุงนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับคันนี้เนี่ย คือผมชอบนะมันสวยนะครับมันสวยงามมากเลยแล้วก็นานๆมาทีด้วยเป็นรถแรออกจากเว็บไปแล้วนะครับสายพวกเรโทรสปอร์ตคลาสสิกเนี่ย มาจัดได้เลยนะคันนี้เป็น muscle นะครับไม่ใช่สปอร์ตคลาสสิกนะเป็น muscle car นะครับพวกรถของอเมริกันนะครับนะคันนี้มีชื่อว่า Invetero Quagress Blackfin นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Blackfin นะ เป็นรถหนึ่งในรถสวยงามนะครับหนึ่งในรถสวยงาม รถพวกแนวเรโทรคลาสสิกนะครับ พวก muscle car คลาสสิกอะไรเงี้ย ในเกมนี้เลยนะครับนะใครสนใจนะออกจากเว็บไปแล้วนะครับ เป็นรถ rare นะก็มาจัดได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 695,000 เหรียญ เองนะครับ สายเรโทรนะผมแนะนำนะคันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ แต่งแล้วดูสวยงามมากเลย ดูกระจังหน้านะ ยิ้มแบบเหล็กแบบถี่เลยนะ แบบสแตนเลสแบบแบบชุบโครเมียมอะไรอย่างงี้เลยนะ กระจังหน้าอะไรอย่างงี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้โชว์รูมพี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ตนะครับ คันนี้โรลส์รอยใครยังไม่มีมาเก็บเลยนะครับนะสวยงามนะครับ คันนี้สวยงามระดับต้นๆของโรลส์รอยในเกมนี้เลยนะ เป็นแบบใกล้ๆเคียงกับพวกซูเปอร์ไดมอนด์พวกอะไรอย่างนี้นะ คันนี้นะครับก็พวกเลอมังนะเลอมัง super rare จัดๆนะใครที่แบบเงินถุงเงินถังอะไรอยากเก็บประมาณแบบพวกรถเลอมังก็มาเก็บไปได้เลยนะครับรถ super rare ออกจากเว็บไปแล้วนะนานๆมาทีนะครับ แล้วก็คันนี้ มาแล้วสายฮิปปี้นะครับ สายเรโทรคลาสสิกนะครับนี่นะสาย art นะครับ ก็มาเก็บไปได้เลยนะคันนี้ นานๆมาทีนะหายากอยู่เหมือนกันนะครับนะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับนะ ก็ขี่ไปจ่ายตลาดนะบ้านๆแรงๆนะครับนะ รถแบบนี้จะขี่ถือหลอดไฟกับไข่ไก่นะเวลาเราไป จ่ายตลาดนะถือหลอดไฟกับไข่ไก่นี่ลำบากมากเลยนะแล้วไปถือกระดาษพวกม้วนๆนี่ยิ่งลำบากใหญ่เลยนะครับนะแต่ก็ ชิลดีนะครับสำหรับสายแว้นนะครับนะแล้วก็สายคุณลุงนะใครยังไม่มีนะสายเรโทรชอบเก็บเรโทรแนะนำมาเก็บเลยคันนี้สวยงามนะครับ นี่ โอ้รถเรียงกันสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ ช่อง เอิ๊กเพย์ รายการ GTA Tour อัปเดตรถแร ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามกันด้วย นะครับ สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ